เดิมเนื้อเดิมใส
พี่ต้อมรับยิงทรายหรือเปล่าผมไม่ได้ยิงแต่น้องผมเป็นคนทำ
แบบเงา แต่เขาเล่นเนื้อเดิมใสนะ
เห็นไหมน้องผมเป็นคนทำ
ครับผมไม่เดินแบบเงาๆอ่ะ
เนื้อเดิม
วันนี้นะครับต้อมกระชายดำแนะนำร้านยิงทรายในจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งร้านนะครับ เผอิญว่าลูกค้ามาพอดีเลย ลูกค้าเอาอย่างมานี่อ๋อนี่ไงอ๋อเดี๋ยวแต่กี้ที่พี่พี่ก็ผมตะกี้ก็
ใช่ครับผมแม่แล้วครับแม่แล้วครับครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับผมอันนี้อันนี้รู้ตรงไหนมา
สวัสดีครับผม
ตัวตัวเป็นคนที่ไหนตัวเป็นคนที่ไหน
อะไรนะครับ คนเชียงใหม่นั่นแหละครับผม
เป็นคนเชียงใหม่เนี่ยเหรอ
ครับผมแม่แล้วครับ
อันนี้มันเป็นเสื้ออย่างนี้
นี่ Honda ดี สิบหก ครับผม
อ๋อเผอิญว่าปี้ไปหันคลิปของผมที่ไหนมา มันอยู่ที่ไหน
เออคิดว่า Facebook ครับผม Facebook แม่แล้วครับแม่แล้วครับ
Facebook ใน Facebook มันก็มันมันพิมพ์ว่าอย่าง ยิงทรายเชียงใหม่
แม่แล้วครับแม่แล้วครับ
แม่งก็อ่ะโอเคถูกต้องละ วันนี้เราจะเอาอันนี้มาแสดงว่าอันนี้โอเวอร์ฮอนหน่อตอกไรนงไรเนอร์ออกแล้วคิดว่าเปิ้ลน่าจะพ่น
เดี๋ยวจะ ยิงทรายยิงทรายก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปฮอนเดี๋ยวผมจะไปปาดหาท่านมายิงทรายก่อน
อ่าโอเคโอเคนะครับก็ผมฝากไว้เลยนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับป้าครับอ่าเจ้าของงานเลย
ครับครับผม
เอาลงนะครับผม
ครับผม
ซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านน้องผมเองนะครับก็คืออุ่ยเชียงใหม่นั่นแหละนะครับคิดว่าหลายๆคนคงรู้จักนะครับรถเสื้อสูบอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่เป็นชิ้นงานของท่านที่มันเก่าก่อนที่ท่านจะทำการ ประกอบนะครับเนาะ
พี่
ต้องทำการยิงทรายก่อน
มันไม่ใจผมไม่เข้าอ่ะ
นี่นะครับ
มันยิงได้เหรอครับอันเนี้ย
แต่เข้าเนี่ย
พี่น้องนะครับที่อยากใช้บริการ
ถ้ายิงไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ
สามารถกดติดต่อเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงมาให้นะครับเนอะ
อันนี้อันนี้ปิดไปอยู่เนี่ย
ครับ
นี่นะครับเจ้าอุยเชียงใหม่
ครับผม
เป็นดงเป็นไดช่องไดชาติ
เนี่ย อันนี้อันนี้เป็นยังไงอันนี้ต้องได้ปิดเลยเนี่ย
คอมแอร์
อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องครับอันนี้ลองปิดครับลองปิด
ไม่ต้องปิดอ่ะ
ลองปิดครับ
นี่ครับ
ปิดแค่ตรงนี้พอละ
ผมผมแนะนำพี่นะ
ครับผม
เวลาหมูที่สำคัญคันนะพี่ยิงเสร็จนะพี่เอาไปต้มเนอะ
ต้มต้มน้ำนะครับ
อ่า
ต้มน้ำร้อนนะ
ทรายไม่ได้ตกที่ตกค้าง
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าหมูที่แข่งรถแข่งรถแบกอ่ะเขายิงทรายเสร็จเขาไปต้มหมูละ
ครับผม
อ่ะโอเค
ต้มนี้แปลว่าก็คือตั้งหม้อน้ำแล้วก็เอาเนี่ยไปแช่อะไรนั่นนะครับ
แม่นได้ทรายไม่ตกตะกอนไปเลย
อ๋อได้ครับได้
นี่ครับ
อันที่มันสำคัญที่ว่าที่ไม่ฟันเขาเครื่อง
อ๋อได้ครับได้ครับ
นี่นะครับ
ครับผม
บเดี๋ยวนี้ชุดฝงชุดฝาต่อไอดงไอดีนะครับพอจะยิงใหม่หมดเลย
เนี่ยเนี่ยผมล้างออกที่นักที่สุดแต่ว่า
ครับผม
พี่ต้องไปต้องดีพี่อ๋อ
ต้องไปต้มอีกทีนึงเนาะ ได้ครับ
อันนี้ล้างมั้ง
ล้างแม่ครับแม่น
เดี๋ยวต้องปิดเนี่ย
ครับผม
ต้องปิด
อุปกรณ์ก็มีหมดนะ
ไอ้อะ
แม่แม่นะครับ
ครับเนี่ยก็
เพราะว่ามันเงาอย่างที่ผมอย่างนะ
ติดต่อมาตามเบอร์ที่ผมจะเอาลงไว้ให้นะครับเนี่ยอ่าช่างเป็นชื่อว่า
แต่ได้เนื้อเดิมใส
เรื่องใส่นี่มันจะออกมาประมาณไหน
อุ๋ยเชียงใหม่
เคลือบเงาอะเคลือบเงาอะ
ติดต่อได้เลยครับ
เออเขาเรียกเขา
มันเป็นน้องผม
เนื้อเดิม
แล้วก็ผมกล้าอู้ได้เลยว่า
เนื้อเดิมธรรมดามัน เสียไหนอีประมาณนี้
ฝีมือมันจะได้
มาอยู่ประมาณเนี้ยเนื้อเดิมใสๆ
คุ้มค่ากับมือที่ท่านจะเสีย
ประมาณนี้เลยครับ
นะครับ
ครับ
ได้เลยได้เลย
นี่นะครับ
ผมเลยบอกพี่ก่อน
อ๋อได้ครับได้ได้
อ่า
นี่นะครับ โอเค
เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้นะครับ
ได้นะครับผมมีได้ครับพี่เดือดร้อนเนี่ย
โอ้ย
ส่วนบริเวณโซนนี้นะครับคือโซนที่ชิ้นงานทำการยิงแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ล้างเตื้อแต่ว่าสภาพผิวชิ้นงานของท่านจะใสๆแบบนี้เลยจากที่มันเป็นที่มันมางามครับเนี่ยครับมันจะใสๆแบบนี้เลยพร้อมที่
เออต้องพูดครับ
จะเอาเครื่องยนต์ไปทำสีใหม่
น้องน้องผมทำ
เนี่ยครับชุดนี้ครับคือเปิ้ลยิงไปหมดแล้วนะครับ
โอ้เขาต้องพูด
เนี่ยครับคือ ชิ้นชิ้นงานของท่านก็จะออกมาใสๆแบบนี้
อันนี้ไอ
แบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมมาลงไว้นะครับเนาะ อ่าท่านกดมาหาแกท่านก็บอกว่าดูจากคลิปของต้อมกระชายดำ
ฝาดำแล้วก็ตัวสีสีทอง
ทำสีตัวเองลวดทำสีไปเลย
เราทุกคน
อ่าทำ powder coat ไปเลยครับมีครับคือ
ดำตัวสีทอง
ครับผม
อ่า คือที่นี่สามารถจบได้หมดเลยนะครับเนอะ
อืมก็ได้เดี๋ยวผมส่งสีให้
ราคาเท่าไหร่ครับเพื่อทำสี
อ่ะโอเคครับก็
เดี๋ยวผมบอกให้แป๊บนึง
ส่วนรายละเอียดนะครับเนาะก็เพื่อโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมจะเอาลงไว้ให้
ผมจะพูดตามแม่ก่อนครับ
ศูนย์กสิกรศูนย์หกห้า
นะครับเราถามไปเลย อวยเชียงใหม่ว่าอ่าทำแบบนี้แบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะรายละเอียดอยู่ตรงนั้น
หนึ่งสองสาม เก้าห้า
อ่ะฝากไว้หนึ่งร้านครับผมสำหรับร้าน ยิงทรายเชียงใหม่ มาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าขั้นตอนการเปิดผิว อันนี้แค่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จากที่มันกลั่นๆตอนนี้มาแบบนี้แล้ว ติดต่อมาได้เลยนะครับผมโอ้ยเชียงใหม่นะครับ ติดต่อมาได้เลย ครับใส่ๆแล้วครับ